เฮ้ยไม่มีคนชัด ที่ท่านยิงคนเดียวหมด ไม่มีระเบิดอีก เฮ้ยสะดุ้งไอ้เหี้ย เดินก็เดินไม่ไป สะดุ้งก็สะดุ้ง สตรีมยันเช้าเลยปะนี่เปล่าเปล่าเปล่ายันเช้าไม่อยากสตรีม อยากไม่อยากเล่น อ๋อเย้กระโดดเอียงสุด ได้ทั้งวันอะมาดิ โอ้โห ที่อย่างงี้ไม่ยิงไม่โดน อีเวน โอ้แชมป์อยู่แหละ โอเคคนดูแล้วผมลง stream แล้ว เชี่ย ช็อตง่ายๆยิงไม่โดน ดีครับลุงโนสวัสดีครับ ขอให้พี่ตุ๊กซ้ำผมทำไม <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลง stream แล้วไม่ไหว จริงขอไปหาอะไรกินก่อนไปอาบน้ำทำอะไรเดี๋ยวรอตอนดึกเอ้ยตอนค่ำมีซ้อมอีก ก็ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และกดคอมเมนต์แล้วก็ส่งดาวนะครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วก็อย่าลืมฝาก เพจเติม UC นะสำหรับใครที่ยังไม่มีเพจเป็นร้านเติม UC เป็นประจำก็มารู้ช็อปนะก็แวะเวียนไปหาดูก็ได้โปรโมชั่นเดี๋ยวนี้ก็มีโปรโมชั่นใหม่ด้วยของทางร้านมารุช็อปก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเพจเติมเกมดีๆนะราคาถูก ก็ฝากไว้ด้วยทุกคนขอบคุณคนดูที่ยังอยู่ด้วยนะก็เดี๋ยวผมขอไปพักผ่อนก่อนละ ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ